ครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูบล็อกนี้นะครับ พบว่า พี่หมอมีรายได้นะครับ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,500 กว่า US ดอลลาร์นะครับ ก็มาจากไทยประมาณสัก 99% นะครับ แต่ก็มีพี่น้องนะครับที่เข้ามาดูจาก ทั่วสารทิศนะครับ โดยมี10 อันดับนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยพี่หมอในการ ทำให้มีรายได้นะครับ ก็คือเข้ามาดูแล้วก็อาจจะไป กดโฆษณาที่ตัวเองสนใจนะครับ ก็จะมีอันดับที่1นะครับ ก็คือสิงคโปร์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันดับ2สหรัฐอเมริกานะครับ ตัวนี้ แล้วก็อันดับ3ออสเตรเลียนะครับ อันดับ4มาเลเซีย อันดับ5สวิตเซอร์แลนด์ อันดับ6ญี่ปุ่น อันดับ 7 8 9 นะครับ มี 9 อันดับนะครับ 7 8 9 ก็คือมาลดีฟ อินเดีย และฮ่องกงครับ ส่วนประเทศอื่นๆ ยังไม่เคยมีรายได้จาก มันเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งหมด 58 ประเทศครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องทั่ว โลกนะครับ 9 อันดับที่มีการสร้างรายได้นะครับ ก็คืออีกครั้งหนึ่งนะครับ มีสิงคโปร์ สหรัฐอเมริกาอันดับ2นะครับ ออสเตรเลียอันดับ3 มาเลเซียอันดับ4 สวิตเซอร์แลนด์อันดับ5 ญี่ปุ่นอันดับ6นะครับ แล้วก็อันดับ 7 8 9 นะครับ เท่าเทียมกันก็คือ มาลดีฟ อินเดีย และฮ่องกงนั่นเองนะครับ รวมไทยแล้ว10 อันดับนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยให้ดูครับ ขอบคุณครับ